อกมา แสดง
โอ้อ่อนช้อย
หนู ขอแรงศรัทธา ช่วยรักการุณคุณเจ้าค่ะนึกว่าเมตตา นาราธิดาคนนี้
ฝากนางเอกไปด้วยช่วยกันเชียร์สักคนนะคะ
ได้โปรดเมตตาลิเกโคราชด้วยสักคณะหนึ่งนะคะ
แม่ยิ้มให้หนูเด้งก็ได้เด้อแม่เด้อ
เสน่ห์มหา
ต้องเข้าใจว่าแม่เขาง่วงนอน
นิยม กราบพ่อแก่ฤาษี องค์ศรีทะเล กายาเพียงทั้งน้ำมาทองก็มี ให้รักให้ลง แฟนคลับ FC ทุกทนใจดี น้องพี่ เอ็นดู
ไปจริงๆนะเนี่ย ถ้าลุงด่าเรา
ไปหน้าไม่ด่าหรอก
โอ้ย